สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จ พิมพ์สองคอง สร้างที่วัดระฆัง แต่นำมาบรรจุกรุที่วัดบางขุนพรหม ตามตำราที่ครูบาอาจารย์ก็ได้กล่าวไว้ ตามประวัติศาสตร์ที่ได้จารึกไว้ก็มีนะครับ ในปีพุทธศักราช 2411 เจ้าบุคุณสมเด็จท่าน สร้าง พระสมเด็จวัดระฆัง สร้างที่วัดระฆังแต่นำมาบรรจุกุที่เจดีย์บางขุนพรหม ซึ่งเราก็เรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์สองคอง นะครับ เอกลักษณ์ก็เป็นของวัดระฆังทุกอย่างนะครับ มีเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดทองคำเม็ดหยก แร่หินศิลาธิคุณ แร่ หิน ทอง แล้วก็ ผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห บางครั้งก็มีแร่หินศิลาธิคุณ แร่หินทอง บางครั้งก็จะพบเป็นดินโป่งเหลือง ดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินเจ็ดน้ำ ดินหลักเมืองก็มีนะครับ บางครั้งก็จะเจอเป็น มวลสารที่เป็น ว่าน108เกสรดอกไม้มงคล ผงเกสรดอกพิกุล ผงเกสรที่เป็นดอก โพเมล็ดโพสุก บางครั้งก็เจอเมล็ดข้าวสาร ที่เจ้าประคุณท่านฉัน คำไหนอร่อยก็แบ่งมาเป็นมวลสารก็มีนะครับเจอในพิมพ์สองของนี้นะครับ แล้วก็ ลักษณะ การสร้างเป็นของวัดระฆัง แต่เจ้าประคุณท่านนำมาบรรจุไว้ที่กุบางขุนพรหมจำนวน 84,000 องค์ นะครับ ที่เราเห็นแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยก็คือ บรรจุกุที่บางขุนพรหมเราก็จะเห็นเป็นคราบฟองเต้าหู้นะครับเนี่ย ที่พ่อใหญ่มหาเอามือ เอาไม้ชี้อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้นะคือฟองเต้าหู้นะครับ จะเห็นเป็นคราบ สีขาวนะครับเป็นก้อนเป็นแผ่นเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะเกต นี้จดที่ซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังนี้ จะไม่อวบนะครับจะเรียวบางสวย นะครับเรียวบางสวยได้สมมาตรกันแต่ที่เห็นเป็นรอยยุบรอยแยกรอยแตก รอยขาด ชำรุดบ้าง เป็นเพราะการบรรจุกุนะครับ เราก็จะเห็นเส้นวาสนาเส้น เรียกว่าเส้นวาสนานะครับหรือเส้นขอบกระจกหรือ เส้นบังคับพิมพ์ก็อยู่ที่เราจะเรียกนะครับนี่ ขึ้น ไม่ชัดจนน่าเกลียดแต่ก็ไม่เลือนลางจนน่าสงสัยลงตัวนะครับเนี่ย ที่เราเห็นเป็นคราบดำๆนี้คือไม่ใช่ลงรักดำนะครับเป็นคราบสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กนะครับ องค์นี้ก็อาจจะบรรจุอยู่ใน ฐานใต้หรือว่า ฐานช่วงกลางนะครับเพราะเราไม่ค่อยเห็นคราบไขพระกุ เราเห็นแต่ไม่เยอะนะครับ นั่นแสดงว่าบรรจุอยู่ช่วงปลายๆแล้วแต่ว่า ก็จะเห็นเป็นคราบฟองเต้าหู้ขึ้นมาแทนนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูปลายไม้ที่พ่อใหญ่มหากำลังชี้อยู่ตรงนี้นะครับ ซอกรักแร้นี่เราจะเห็นเป็นคราบฟองเต้าหู้นะครับผุดขึ้นมา เป็นก้อนเลยนะครับ เป็นก้อนเลย และที่เห็นเป็นดำเป็นเม็ดนี้เกิดจากน้ำมันตังอิ๋วนะครับเนื่องจากว่าผงปัทมังผงอิทิเจผงตรีนิสิงเหเนี่ย เมื่อเขาเจอกับมวลสารที่เป็น ปูนเปลือกหอยเนี่ย ก็จะดันมวลอากาศจากด้านในขึ้นมาด้านนอกมาเจอมวลอากาศสีผิวด้านนอกของปูนเปลือกหอยเขาก็จะตกผลึกเกาะกันแน่นอย่างฉับพลัน บวกกับน้ำมันตังอิ๋วที่เป็นตัวเชื่อมตัวประสานเนี่ย จะกรอบเป็นก้อนเลยนะครับ แล้วก็ที่เป็นคราบเนี่ยที่เป็นคราบเหมือนคราบลักเนี่ยเกิดจากการ ลมแดดฝนแล้วก็อากาศร้อนชื้นในกรุนะครับเกาะกันแน่นเป็นแผ่นเลยนะครับเนี่ย นี่คือคราบกรุนะครับ พระพิมพ์สองคอง เราจะดูที่ฐานสิงห์นะครับเนี่ย คมเป็นคมขวานเลยนะครับเนี่ย ด้านล่างนี้ก็ slope ลงมาเป็นชั้นๆด้านบนก็ slope ขึ้นไปถ้าเราดูดีๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นเป็นเส้นวาสนาหรือเส้นผ้าทิพย์นะครับที่ฐานสิงห์นี้เลือนลาง ฐานแรกก็จะเห็นนะครับเนี่ยที่พ่อใหญ่มหาเอาปลายไม้ชี้นะครับเนี่ย นี่คือเส้นวาสนาหรือเส้นผ้าทิพย์นะครับ เราเห็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็เป็นตัวกำหนดได้นะครับว่าเป็นพระพิมพ์สองคอง นะครับ แล้วก็ฐานหมอนรองสิงห์นี้ดู มน แล้วก็ดูหนักแน่นนะครับเราจะเห็นร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับนี่ ที่พ่อใหญ่มหาชี้นี่คือก้อนหินศิลาธิคุณนะครับเนี่ย ก้อนหินศิลาธิคุณ เห็นชัดเลยนะครับ แล้วก็ดู เส้น ฐาน ระฆัง เราจะเห็นเป็นสีขาว สีขาวอมเทาเนี่ยเกิดจาก ปูนเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ดูแล้วคลาสสิกมากนะครับโดยเฉพาะซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังนี่สวยนะครับได้สมมาตร พ่อใหญ่มหาโดยส่วนตัวแล้วชอบองค์นี้มากนะครับ แกร่งหนึกนุ่มเนี่ยเราจะเห็นก้อนหินนะครับเนี่ยที่ชี้นี่คือก้อนหินศิลาธิคุณนะครับเนี่ย ดูคลาสสิกนะครับเป็นก้อนหินเลยนะครับเหมือนเม็ดหินอ่อนเลยนะครับ อย่างนี้ ดูลักษณะกายภาพผิวพระ โดยรวม อย่างนี้ เลียนแบบไม่ได้นะครับ เก๊ก็ไม่ได้ ต้องใช้เวลา170 ปีโดยประมาณนะครับเราจะเห็นพื้นผิวพระเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นฟองเล็กฟองใหญ่ผุดขึ้นมาจากผิวพระเลยนะครับ แล้วก็มาเจอมวลอากาศที่อับชื้นของกรุจึงเกิดเป็นสนิมน้ำตะไคร่น้ำเนี่ยให้เห็นเป็นคราบดำดำอมแดงก็มีนะครับเนี่ยแดงเทาก็มี คลุเคล้า แดงเข้มแดงอ่อนแล้วก็สีน้ำตาลไหมเนี่ย คือเนื้อผิวพระเขาไม่เป็นโทนสีเดียวกันนะครับ โทนสีที่หลากหลาย ดูแล้วมันมีมิติความเป็นพระนะครับเพื่อนๆดูแล้วสวยงาม นี่คือด้านหน้านะครับเพื่อนๆดูกายภาพด้านหน้าของพระนะครับอย่างนี้จะเลียนแบบยังไง อย่างนี้เลียนแบบไม่ได้นะครับอย่างนี้ ต้องให้ธรรมชาติเป็นตัวกำหนดนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นตัวกำหนดเป็นตัวบอกนะครับเป็นตัวชี้ว่าด้านหน้าเป็นยังไง ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเราดูพระสมเด็จเนี่ย เราต้องดูทั้งด้านหน้า ให้ละเอียดด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ พ่อใหญ่มหานี่ดูทุกมุมนะครับ อย่างเราดูด้านหลังองค์นี้นะครับด้านหลังองค์นี้เราจะเห็นเป็นเหมือนผิวดวงจันทร์เลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ที่เห็นเป็นก้อนขาวๆนี้คือก้อนผงหินศิลาธิคุณนะครับ ด้านข้างนี้ ก็มนนะครับไม่เป็นสันนะครับ มน แล้วก็มีรอยยุบรอยแยกรอยแตกเห็นไหมครับเนี่ย ยุบแยกแตกนั้นเราก็จะเห็นเป็นก้อนหิน ผุดขึ้นมานะครับก้อนหินศิลาที่คุณอย่างเงี้ย ที่เป็นคราบดำเนี่ยอย่างที่พ่อใหญ่มหาบอกตอนต้นนะครับ คือน้ำมันตังอิ้วบวกกับ ผงปัทมังผงพุทธคุณผงอิติเจผงตรีนิสังเหเขาดันออกจากเนื้อด้านในของปูนเปลือกหอย ดันขึ้นมาเพราะว่าโดยกายภาพพื้นผิวพระเขาจะไม่เสมอกันอยู่แล้ว ถ้าพื้นที่ตรงไหนต่ำเขาก็จะมารวมกันตรงนั้น แล้วก็ดันมวลอากาศขึ้นมาเกาะกลุ่มกันด้านนอกด้วยอากาศที่ อับชื้นเย็นแห้งร้อนฉับพลันก่อเป็นผลึกนะครับ ด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็นฟองเต้าหู้แต่ด้านหลังเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นตัวที่กดทับ เกิดสนิมน้ำเกิดตะไคร่น้ำเกาะกินก็เป็นเชื้อราดำขึ้นมานะครับ ดูแล้วอย่างเงี้ย สายอนุรักษ์นี้คือแท้แน่นอนคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆ หา ไม่ได้อีกแล้วลักษณะอย่างนี้ ถ้าอยู่ในมือเซียนก็บอกว่า แท้หายาก นะครับ แต่ว่าในมือเซียนก็มีแค่ 10% นะครับ 90% พระแท้อยู่ในมือพวกเรานะครับเพื่อนๆ เขาติดภาพลักษณ์ ของการเป็นเซียนใหญ่ ส่วนพวกเราเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย เราเดินพูดคุยกับ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณโบราณ ท่านมีเราก็สนทนาปราศัยกันท่านเอ็นดูเราท่านมีท่านก็แบ่งปันท่านก็ให้เรามาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาเองก็จะทำอย่างนั้นนะครับไม่ได้เดินตลาดไม่ได้ไปเอาจากสมาคมหรือชมรมหรือตลาดพระนะครับ แต่ว่ามีโอกาสก็จะพูดคุยกับคนเฒ่าคนแก่ที่ท่าน มีพระเครื่องไว้แต่โบราณ หรือว่าพี่ๆครูบาอาจารย์ที่ท่านมีพระท่านก็จะเล่าประสบการณ์แบ่งปันแล้วก็มีโอกาสก็ไปพูดคุยท่านก็ให้มานะครับเนี่ย เราจะเห็นก้อนหินศิลาธิคุณนะครับนี่ใสขึ้นมาบริเวณเหนือผิวพระเนี่ย ดูแล้วคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาดูด้าน ข้างกันนะครับ เราดูด้านหน้า ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนี้เราจะเห็นก้อนหินศิลาธิคุณขึ้นเลยนะครับนี่ อย่างนี้นะครับนี่สวยงามนะครับ ด้านข้างนี่เป็นผิวดวงจันทร์เลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลียนแบบไม่ได้นะครับเลียนแบบไม่ทำ ทำก็ทำไม่ได้ต้องใช้เวลา170 ปี เวลาจะเป็นตัวกำหนดนะครับ เนี่ยอย่างนี้ เลียนแบบไม่ได้นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ผงพุทธคุณ เกิดขึ้นตามหลุมเทพนะครับ ดูอีกข้างนะครับนี่ เราจะเห็นเป็นก้อน หินศิลาธิคุณผุดขึ้นเลยนะครับ เราดูด้าน หน้าด้านหลังด้านข้างแล้วก็มาจบลงด้านหน้าอีกรอบเพื่อนๆดูนะครับนี่ คลาสสิกตรงที่เป็นแผ่นนี้ก็คือ คราบฟองเต้าหู้นะครับแล้วก็ ซอกรักแร้ขององค์พระด้วย เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วพิจารณาด้วยใจแยบคายนะครับ ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ